これでも食らえ。
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น ที พี เจ็ด สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่ skin rare rune ครบมีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น ที พี เจ็ด และสำหรับใครที่สนใจร้านเติมปองสุดคุ้มเติมแล้วได้ skin สวยๆก่อนใคร รวดเร็วทันใจไม่ยากใน MelloTopup ใครสนใจด้านล่างเลยนะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Hero Raz นะครับ ปรับมาอีกแล้ว <laughs> รอบสองละ เอาออกไปแล้วแล้วก็เอาเข้ามานะครับ โอเค เป็นการปรับ skill สองชิ่งเนาะ โอเค โอ้ไม่โดนได้ไงเนี่ย เราชกไปเลยนะครับ มันก็จะชิ่ง skill ให้ แต่ว่าปรับมาใหม่นี่เท่าที่ไปทดลองมามันเหมือนจะ ยากขึ้นนะ จะชิ่งยากขึ้น <laughs> เดี๋ยวลงล่างก่อน เหมือนจะชิ่งแค่ความเสียหายนะครับ ตัวแรกโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปก็จะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะไม่ชิ่ง เอ่อ เปอร์เซ็นต์การเจาะเกราะด้วยนะ <laughs> เออ โคตรหนักเลยอะ แต่ก็ถ้าเป็นพวก creep อะไรอย่างงี้ก็เคลียร์เร็วขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ต้องรอดูการปรับอีกทีเนาะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ beta นะครับ แล้วใครไปคุกวงในอย่างนั้น โอ้โห โหดจัด แล้วซานิดเกิดแล้วไง จึ๊บ อืม ท่าประจำ โอเค อ่า โอ้โห ไม่โดน ไม่ได้เก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าเล่นดีขึ้นนะ เล่นง่ายแล้วก็ดีขึ้น ถ้ามีพวก carry mage อยู่หลัง creep นะครับ เราก็ชกไปเลยด้วย skill สอง โอเค แบบนี้ก็เคลียร์ creep ง่าย ชิวๆครับ ออกไป เฮ้ย บางจังหวะอาจจะชกไม่โดนครับ มัน ping เนาะ รอชกเลย โห เปิด ulti แล้วเหลือเพื่อน ไม่กล้าเข้าไปเหยียบแล้ว ไม่โดน ชก ไอเทมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค เห็นไหมจะโดนตัวหลัง เฮ้ยระยะได้อยู่นะ ไม่ได้ใกล้หรือว่าไกลไปมาก
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยจะตาย
An enemy has been defeated. Dominating.
เดี๋ยวหาเงินกันนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
พุ่งพอดี
Your team has destroyed
เฮ้ยโดนนะ โอเค ลิง มาเยอะเกินพี่ เบาจัด เอ๊ะทำไมมันเบาจัง ความเสียหายรอบสอง
An ally has been defeated.
เหมือนจะโดนแครี่แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ตายเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อันติ
You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated.
โอเค ตายสี่เหลืออะไรเนี่ย มาละสองตัวดักดีกว่า มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รอบสองเบาเหมือนเดิม
Ultimate. Triple kill.
เอ้าโดน
Onslaught.
ไม่คิดว่าจะโดนแล้วเนี่ย เคลียร์คลิป เห็นไหมไม่ค่อยชิ่งนะปกติอันเก่านี่จะชิ่งไกลมากเลย เราต่อต่อไปก่อนนะ มีตัวมาซ้าย สงสัยต้องใช้ดาบเวทแล้วละมั้งเนี่ย เอาไว้กดตีด้วย นี่ <laughs> ไม่รอดครับ โดนคลิปแล้วก็ไปโดนคนก็น่าจะดีที่สุดละ <laughs> ถ้าโดนคนแล้วไปโดนคนซ้ำเนี่ยมันจะเบา เพราะว่าเราเราได้พลังแฝงมาด้วยไง เฮ้ย ตายเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห รอดได้ไง อะไรครับเนี่ย
これでも食らえ。